ฮัลโหลครับ test 1 2 3 4เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Bus Simulator นะครับ รอบที่แล้วเราขับเป็น truck ใช่ไหม เป็นส่งของเป็นรถพ่วง รอบนี้เรามาส่งคนกันครับเป็นรถบัส ดูบริษัทผม โคตรเท่อะ ไม่รู้ว่ามันมีชั้นซื้อคันใหม่แล้วจะมี มาดูรถกันก่อน มีรถใหม่นะครับ Mercedes-Benz 40,000 ครับ ตังค์เรามีเท่าไหร่วะ มี 14,000 ไม่ตายเถอะ นั่งได้หลายคนเลย ไป เรามาเล่นภารกิจเราดีกว่า ครับเราไปดูภารกิจของเราดีกว่าครับ จะมีภารกิจแบบไหนให้เรา อันนี้อ่ะ ไปเลยครับ ไม่รีรอ ต้องรอตัวได้อ่ะ รอตัวให้คนมาพบครับว่ามีรถกี่คันจะวิ่งใช่ปะ ไปครับ3 2 1 สตาร์ท มา อยู่กับเรา ก็เข้าไปรับคนข้างในกันครับ สตาร์ทรถครับ ไปเลย ไม่ต้องหาตังค์ไปซื้อรถใหม่นะ คันนี้มันช้าเกินไป มาแล้วเตรียมตัวจอด
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
บริษัทอาร์ต ทัวร์มารอรับแล้ว ครับ
Please take your seats.
รถเลยครับคุณลูกค้า อ้าวลูกค้าไปไหนวะ เดินชักช้ากันจริงๆเลย มีไหมครับมีไหม นะครับขึ้นไปครับคนสุดท้ายแล้วมั้ง ที่นั่งเต็มป่ะนะ ที่นั่งเต็มหมดเลย วันนี้นั่งข้างหลัง โอเค
Let's get started. Drive safe.
เวลาออกรถครับ ไป การเดินทาง เดี๋ยวเรายังไม่ได้ปิดประตู โอ้
Turn left.
รถไหม คันหนึ่งครับ เข้าไปก่อน ไปเลย แต่คลิปที่ผมเล่นรถ Truck Simulator นี่ คนก็ดูเยอะเหมือนกันนะต้องขอบคุณ คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ผม
Continue straight.
ขอคลิปนี้ให้เป็นเหมือนคลิปนั้นแล้วกัน <laughs> ขอคนดูเยอะๆแบบนั้นนะ เราต้องเดินทางไปทั้งหมด600กิโลนะครับ ไกลเอาเรื่องก่อนนะ ใช่ปะ600กว่าโล ไปกันยาวๆเลย แล้วก็ขับช้ากันจังเลย เร่งหน่อยดีนม อะไรวะ อ่านไม่ออก ไปครับ ตามไปก่อน เรายังแซงไม่ได้ครับ รถเราช้าเราไม่อยากแซง ไปเรื่อยๆ วิ่งอยู่ที่40ครับตอนนี้ ยังไม่อยากล็อกความเร็วครับ ไป คุยอะไรกันวะข้างหลัง ใช่ไหม ไม่วัยรุ่น เอาเนี่ยก่อน เขาคือคนที่แบบ เด็กรถมาด้วยกัน รถพยาบาลด้วย มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือครับ เหรอแซงอะไรแล้วกัน แซงนะ3คันรวดรถตำรวจด้วย พ้นหรือเปล่าครับ ไม่น่าพ้นขอเข้าตรงนี้กัน ตำรวจไม่จับครับไปเลย เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับผม รถเรามาเร็วเหลือเกิน
Turn left.
ทางขวามีรถหรือเปล่า ไปเลย โคตรเซียนอะผมอะ เรื่องขับรถอย่างนี้ ฝั่งขวามีรถหรือเปล่า ไม่มีเราดูกระจกหลังตรงนี้ได้นะวะ ต้องหันไปมอง ไปครับเหลืออีก540โล ครับเลนไหนดีเลนกลางแล้วกัน เราไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้น ก็หิวข้าวกันเอง ออกมาได้แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวปั๊มที่2ค่อยแวะจอดครับ ปั๊มนี้ยังไม่ต้อง ก็วิ่งเท่าไหร่80อ่ะ สัก100 ความเร็วไปครับที่100จะได้ไม่ต้องกดตลอดเวลา ข้างหน้าน่าจะเป็นทางด่วนนะครับ เราต้อง เอาช่องไหนดีช่องนี้ก็ได้ มาแล้ว เร่งครับ จ่ายตังครับ 12 เหรียญ เลย รถบัสข้างๆนี่ไปที่เดียวกันปะเนี่ย ไม่ได้นะไปที่เดียวกันกับเราแล้วเปล่า เหลืออีก400กิโลเราจะไปถึงที่หมายนะครับ วิ่งอย่างไกลอ่ะ นี่มันรถพวกแบบ ทัวร์ออกต่างจังหวัด จากกรุงเทพไป ภาคอีสานอะไรเงี้ย ไปแถวๆใต้ทางเหนือ400โลนี่ ได้ถึงไหนกันวะเริ่มจากกรุงเทพนะ ยาวไปครับท่านผู้ชม350โล WD นะเนี่ย WD โอเคเลย สำหรับ เกมนี้นะครับ ไปเสียงลง พูดดังมากไม่ได้เดี๋ยว มันดึกแล้วผมอัดคลิปที่ตอน ตี 1แล้วอะ แวะปั๊มมาแวะปั๊มมา มีน้องวัว ปั๊มครับปั๊มรับประทานอาหารครับ ไม่มีที่กินข้าวเหรอ แล้ว ข้างผมอ่ะ ปั๊มนี้ไม่มีที่กินข้าวครับ เซ็งเลย ไปเอา อะไรปะ ปั๊มอะไรไม่มีที่กินข้าวด้วย ผมปรับเบาะขึ้นอีกสักนิดนึงเดี๋ยว ประมาณนี้ เอา เดี๋ยว ใคร จ่ายตังค์มาแล้วครับ ยาวไปครับ200 โล จะได้จอดให้เขากินข้าวกันไปนะ อยู่71อารมณ์ไม่ค่อยดีกันครับ ต้องลงตรงนี้ หน้าครับ
Exit right.
เลนกลาง ออกมาซ้ายครับ แล้วก็ขับช้า อีก100 โลมีปั๊มให้ไปนะ ได้ให้เขากินข้าว มีรถไฟด้วยมาข้างบนนะ ก็ แล้วก็ปาดออกกลางอีก ผมขับรถ ข้างหน้ามีรถตำรวจนะครับตรงกลาง90 โลครับ ปั๊มฟู้ด ไม่อยากกินอาหารนะ แต่ผมไม่มีปั๊มอ่ะ ปั๊มเมื่อกี้ที่แวะไปมันก็ไม่มีอาหารนะให้ผมทำไงอ่ะ เดี๋ยว เออ มันปาดออกมาอย่างนี้อ่ะ ชนไปเลยหนึ่งดอก ความพอใจลดลงเลยครับ จาก 95 และ 92 ปาดหน้าผมอ่ะ คือผมก็ ไม่ได้จับพวงมาลัยตลอดเวลา จะถึงแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ทำไมเขาขับปาดหน้ากันอย่างนั้นเลยล่ะ ไปถึงแล้วครับสถานี เลี้ยวไปเลย กลับมาทั้งทีเดี๋ยวตอนท้ายชนเฉย
You have reached your destination.
ครับ จอดได้เลย
Dear passengers, we arrived at our destination.
ไป เปิด ตู้
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any. Thank you for traveling with us.
ขอบคุณที่ใช้บริการครับได้ตั้ง800เนี่ย โดนหักไปแล้วนะครับ700ได้ นะ เออ ได้ very good อยู่ครับ เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกมBus Simulator เกมนี้นะครับ เพราะว่ามันโอเคนะเกม Truck แต่ แบบมันจะเป็นแบบซ้ำๆเหมือนเดิมอะ เฮ้ย นี่ใหม่มาแล้วเนี่ย นี่ไง แบบน่าจะตามพวกนี้เลย ถ้าสนใจ ผมชอบคนดูเยอะ part หน้าผมอาจจะมา ไปตรงนี้นะ วันนี้ที่เราไปก็คือตรงนี้มาตรงนี้ แต่ part หน้าจากตรงนี้ไปตรงนี้กันแล้วกันครับ แล้วผมก็จะซื้อรถใหม่ ถ้าตังค์ถึงค่อยซื้อ รถเรายังแบบ จอกตังค์มีแค่16,000อันนี้ก็30,000นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ